เปิดคลิปแบบเรียวๆ หิวก่อนเปิดคลิปทำไงดีครับ กิน อืม สวัสดีครับเบสบอลอืม อืม ว่ากล้วยก็ทำให้อิ่มท้องได้นะ อืม เบสบอลในวันนี้นะครับ ง่ายๆเป็นเกมง่ายๆครับเบสบอลไม่เคยยากเกินไปสำหรับผม อืม เพราะฉะนั้นในวันนี้เดี๋ยวเรามาตบคนในเบสบอลครับฝึกฝนเบสบอล episode ที่หนึ่ง เราไม่ฝึกฝนสกายวอล episode หนึ่งไปแล้วอ่ะฝึกฝนเบสบอล episode หนึ่งครับมาดูกัน ผมยังไม่มั่นใจฝีมือเบสบอลตัวเองเลยเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าผมเองก็บอกว่าเบสบอลผมเนี่ยฝีมือตกต่ำเหลือเกินนะครับมันตกต่ำที่เน็ตด้วยแหละฮะอันดับต้นๆก็น่าจะเป็นส่วนเน็ตเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะเก่งเก่งอันดับต้นๆอยู่น้องๆนะ โอเคฮะ ได้ปุ๊บก็แลกอันนี้ครับสามสิบสองอันแล้วก็ภารกิจต่อไปคือต่อไปต่อต่ออ่าต่อไปสีตรงข้ามดีกว่า คือถ้าไม่ไม่เตียงเราแตกก็เตียงมันแตกครับทุกคนมีสองทางฮะสองทางเลือกสองทางรอด ย่อพวก โอเคฮะโอเคเรียบร้อย ขอกำจัดสีนึงก่อนแล้วกัน ด้วยความรวดเร็วฮะ ไม่ได้เล่นมานานเบสบอลเนี่ยบอกเลยว่ามินิเกมแบบนี้แบบอยากเล่นนะแต่ไม่ได้เล่นนานมาก เรียกกันว่าแบบอืมอืมเรียบร้อยตกไปไอ้หนุ่มโอเคครับกำจัดสีแรกก่อนฮะด้วยความรวดเร็ว ผมก็กลัวสีผมโดนหลอยว่ะอันนี้คือพูดตรงๆนะคือผมผมไปสร้างศัตรูไว้ตรงสีนี่ไงผมก็กลัวว่าสีผมจะโดนหลอยแต่ว่าจากการที่ดูก็สีชมพูชิบหายสีชมพูต่อไปถึงแล้วตายหาแล้วกูต้องรีบต้องรีบไปแล้วทุกคน ผมจะมาเสียเวลาตรงนี้ไม่ได้ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ผมทำต่อไปผมจะพยายามไม่ยุ่งกับเตียงฮะเพราะว่าผมคิดว่าเตียงนั้นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำหรับผมคือมันสำคัญแหละมันเอาไปทำนู่นทำนี่นั่นแต่ว่าถ้าเกิดเทียบในเรื่องของการที่เราจะใช้งานอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันไม่สำคัญอะงงปะ คือเราเราเอาเราเอาบล็อกธรรมดาวางมั่วๆซั่วๆไปมันก็กันได้เว้ยทุกคน อย่างเงี้ยแบบอืม เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็วางแบบวางรัวๆไปเลยคือผมให้ความสำคัญกับการที่เราไปทุบเตียงชาวบ้านมากกว่าเพราะว่าเกมนี้มันจบที่ทุบเตียงเว้ยถ้าเกิดเล่นคนเดียวนะถ้าเล่นคนเดียวนะ จบจบที่ความไวในการทุบเตียงคือตอนเนี้ยเราต้องความไวของเราอ่ะคือเราต้องจากที่ผมคิดคือเราต้องพยายามตีให้เขาตั้งตัวไม่ทันงงปะ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวไงเราก็ต้องแบบเล่นในโหมดที่แบบว่าเราต้องทำให้เขาตั้งตัวไม่ทันว่าเราจะบุกแล้วหรือว่าเรายังไม่บุกอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นในรอบนี้ผมจะต้องไปบุกสีสีชมพูก่อนแล้วฮะสีชมพูนี้ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะ เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มปีนผมละเริ่มปีนไปหน่อย บางอาจต่อมาขโมยเพชรผมอย่างนี้ผมก็คิดว่าเขาน่าจะเริ่มปีนผมอีกนิดนึง อืมปีนแบบนี้รู้สึกว่าต้องกำจัดทิ้งแล้วฮะสีชมพูตอนนี้ครับผมเตียงอย่างโล่งเลยครับ วิ่งดีครับช้าดีครับรออะไร โอเคฮะพี่แกน่าไปน่าจะไปตีสีอื่นอยู่ฮะก็เสร็จผมนี่ครับรออะไร โอเคครับสีชมพูตัวแตกครับสีชมพูตัวแตกตอนนี้รู้สึกว่าเขากับดักไว้ที่บ้านด้วยแต่ไม่เป็นไรชิวๆผมบอกแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครกันเตียงกันหรอกจริงๆจริงๆนะอันนี้จริงๆของดีเก็บไปก่อนเผื่อเผื่อมันตกเผื่อมันตกอันนี้จริงเผื่อมันตก โอเคฮะแล้วเดี๋ยวผมต้องผมต้องไปฐานอื่นก่อนโอเคตอนนี้รู้สึกว่าสีชมพูก็ตายแล้วครับตอนนี้เหลือแค่สีผมกับสีเขียวนะฮะซึ่งเป็นเกมที่ผมคิดว่าง่ายอยู่ สีเขียวน่าอยู่ข้างหน้านะครับใช่ปะไม่ใช่นั่นนั่นอะไรก็นั่นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักโอเคไม่เป็นไรเราวิ่งไปตรงนี้ก่อนเออแต่สี grey ก็ยังอยู่ฮะแต่สี grey น่าจะหลุดแต่ที่ผมคิดนะดูดิ เขาหลุดปะเออแต่เตียงเขายังไม่แตกงั้นผมขอทุบเตียงเขาเลยแล้วกัน อืมเพื่อเป็นความเพื่อเป็นความเรียบง่ายนะครับของประยุทธ์ซ่าห้าห้าบวก คนชื่อคนชื่อประยุทธ์นี่ไม่เก่งครับใช่ครับกระจอกเอาละ แล้วไปบุก บูเบสครับ บูเบสทำลายแล้วฮะตอนนี้เหลือแค่สีขาวก็คือสีผมนะครับสีผมที่ยังอยู่กับสีเขียวนะครับเหลือสองสี ผมยังไม่รู้เลยสีเขียวเขียวเขาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมขอต่อไปฝั่งนี้ก่อนตอนนี้เป็นศึกระหว่างสองคนแล้วฮะออกแล้วเกมเนี้ยเน้นไวเว้ย คือยิ่งเราเล่นไวเท่าไหร่ศัตรูก็จะยิ่งแบบกระจอกขึ้นเท่านั้นเพราะว่ามันแบบมันมันไม่สามารถที่จะมา เขาเรียกอะไรนะทันเราได้หรอก อันนี้ผมยังต่อต่อ fast bridge แบบทางนี้ไม่เป็นนะผมก็เลยผมก็เลยขอต่อแบบ slow bridge slow but sure you know fast bridge ไปเดี๋ยวแบบล่วงไปนี่ร้องไห้วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปเริ่มจุดจุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ไม่นะเพื่อนฉันยังไม่อยากกลับไป อืม อืม เรียบร้อยแค่นี้แหละ ต่อไปก็ไปทุบเตียงมาได้แล้วฮะ จบสั้นๆง่ายๆแต่เร้าใจ มันก็น่าจะมันน่าจะวิ่งไปทุบเตียงผมเหมือนกันอะได้นะเห็นไหมมันกำลังต่อไปกลางอยู่ ตอนนี้ผมต้องใช้โอกาสนี้ในการดึงดูดความสนใจของเขาครับในการที่ว่าผมจะต้องไปซัดหน้าเขาซัดซัดเตียงเขาแหละเออไม่ได้ซัดหน้าเขาซัดเตียงเขา เขาต้องแอบแอบนิดนึงฮะ แอบว่ามันเป็นชั้นเชิงหน่อย เขาวิ่งไปกลางแล้วครับตอนนี้แหละเสกูไอสัตว์ เตียงมือเสกูไอหนู ฮู้ฮู้ ครับตอนนี้ผมต้องทำการไปเพราะว่าผมไม่มีใครไม่มีใครต่อไปกลางแล้วเว้ยมีเขาต่อไปกลางอยู่คนเดียวซึ่งแน่นอนว่า เรียบร้อย เน้นเกมไวเน้นเกมไว อะไรคิดว่าพีพีสู้พี่ได้อะน้อง หืมหืมหืม ตกไปเจอ combo dombo ครับแบบ easy ไปโอ้โหเกมนี้จบภายในห้านาทีนะครับก็ มันก็นานอยู่แหละจริงๆผมว่ามันนานเพราะว่าคนไม่ค่อยตบเตียงกัน แต่ก็ยังดีครับผมชนะในเกมแรกเบสบอลเดี๋ยวเราลองไปอีกเกมนึงดีกว่าไปอีกเกมนึงนี่ไม่น่ายากไม่น่าง่าย มาครับโหมดนี้ไม่รู้จะชนะหรือแพ้นะครับแต่ผมหวังผมขอหวังไว้ก่อนว่าผมชนะเอออันดับแรกครับเราต้องเก็บเหล็กนะครับผมประมาณสิบ สิบสองอันเนาะสิบสองอันดูเยอะไปว่ะ เดี๋ยวก็ได้สิบสองอัน อ่ะเราจะลองเล่นเกมช้าดูนะฮะรอบนี้ ช้าช้าสำหรับผมกับช้าสำหรับคนอื่นน่าจะน่าจะแตกต่างความหมายกันสักนิดแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกจริงๆ เกมช้ารอบนี้นะครับไป พลอยฝั่งนี้นะครับผมฝั่งสีชมพูพี่แกดูพี่แกดูอยู่ไกลจากความเจริญจากผมมาก ผมต่อไปฝั่งนี้ก่อน ผมรู้สึกกันเลยว่าอืม ไอ้สีนี่ห่างไกลความเจริญจากผมพอตัวแต่ไม่เป็นไร ผมไปตบสีฟ้าก่อนดีกว่า ด้วยความเรียบง่าย โยพวก อืม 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 โอเค เรียบร้อย แล้วก็โห ต้องใช้ที่ขุดอีก ใช้ที่ขุดเฉย ผมต้องฆ่าเขาอีกทีหนึ่งโอเค แล้วก็ ซื้อที่ขุดมา คนเลือดเย็นอะดูดิ เลือดเย็นจัด ขึ้นหนีเขาแป๊บนึงเฮ้ยผมผมกลัว โอเค หลอด ผมเลือดผมว่าผมเลือดเย็นไปแล้วอะ เลือดเย็นไปหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรหรอกฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะแล้วก็ปล่อยเขาตีตีอากาศไปเล่นๆไปก่อน <laughs> แล้วก็ตีอากาศเล่นๆไปก่อนของเราก็หิวหิวเลือดรอไป เขาวิ่งขึ้นไปชั้นสองแล้วครับ โอเค มาถึงเวลาเลือดเย็นกันนิดนึง เลือดเย็น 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 โอเค เลือดเย็นครับผม เรียบร้อยฮะ เคลียร์สีแรกแบบง่ายดาย อ่า อัปเกรด อัปเกรดชุดก่อน แล้วก็อัปเกรดชุดเป็น สิบสองโกอ้าวชิบหายแล้วผมอัปเกรดผิด อัปเกรดเป็นอันนี้ทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ วันพระวันเจ้าไม่เคยเว้นกันเลย โฟยูครับตี เราอยู่สีขาวแล้วจริงๆ ก็เท่ดีสีขาว ไม่ได้แย่ Not not bad bro not bad good you good you สล็อตเกตเอออัปเกรดอะไรไม่ได้ลืม <laughs> เดี๋ยว เอาพวกชุดกล่องชุดเกราะมาก่อน แอปเปิลทองแอปเปิลทองเนี่ยเพราะยังไงเราก็ต้องฆ่าเขาให้ตายครับ แล้วก็ที่ของที่ขุด โอเค ชั้นที่สี่อันนี้อยู่อันที่ห้าเก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ไว้ในนี้ เก็บอุปกรณ์ไว้ในกล่องโอเคเรียบร้อยป่ะเดี๋ยวเราจะต่อไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งสีชมพูนะฮะก็คือฝั่งสีชมพูนี่เขายังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆต่อไปที่ผมไม่ค่อยอยาก fast bridge เท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมยังไม่ชำนาญการ fast bridge มากขนาดนั้น เพราะไม่เพราะไม่ชำนาญมากนี่แหละผมเลยผมก็เลยไม่ค่อยกล้า จริงๆเราควรจะกล้าแล้วแหละแต่แต่อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ชำนาญมากก็เลยแบบขอค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า แถมมันไม่ได้ fast bridge ธรรมดามันเป็นแบบยิ่งยิ่งกว่า Phasmophobia อีก สีชมพูอยู่นี้ฮะ อืมใครระเบิดอะไรมาสีชมพูแน่เลย อ้าว โอเคอะตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องตัดสินกับเขาแล้ว โอ้ชิบหายละ ปล่อยเขาตีเตะผมไปแล้วกัน เขาตัดสะพานไปแล้วรอบนี้ รอบนี้พี่แกอุ้ยเกือบตกพี่แกเล่นตัดสะพานไปนะครับก็ผมจะวิ่งไปกลางแล้วกันเนาะจะได้แบบไปรูทของตรงกลางเอา แล้วก็ค่อยต่อบล็อกค่อยๆใช้ทางสีชมพูพี่แกวิ่งกลับบ้านเนาะ ผมคิดว่ามันมัน easy ดีทำไมผมก็ไปฆ่าพี่กันเลยอะน่าจะง่ายกว่าเออผมว่าผมฆ่าพี่กันเลยดีกว่าง่ายดีครับ อย่าเล่นเกมเกมเนี่ยเล่นไม่ต้องให้มันยากเล่นให้มันง่ายๆพอเขาก็จะขโมยลงสีผมนะครับแต่สีผมเนี่ยผมสีผมมันยังไม่มีทางต่อเพชรเว้ยแต่ว่าสีเขาอะมีทางต่อมาเพชรแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยคนที่ได้เปรียบเป็นผม เพราะฉะนั้นก็ก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ อืมตรงนี้ เก็บอุปกรณ์มา แล้วก็เอ่อเอาตีแรงก่อนตีแรงแล้วก็ทำตีไวครับเพราะตีแรงนี่ใช้เยอะกว่า เอ้าตกเอง <laughs> อะไรวะ งงเอ้า เอ้าวิ่งมาแบบเท่ตกตายเองสุดยอดครับเก่งจัด โอเคตอนนี้เหลือสี yellow กับสี gray นะครับที่ตีไม่แตกซึ่งแน่นอนว่าผมนี่แหละคนที่ต้องเป็นคนทำให้เตียงพวกเขาพังให้ได้ คือต้องมีคนหนึ่งไปหลอยไปหลอยสีหนึ่งไปหลอยสีหนึ่งไว้แล้วผมต้องไปหลอยอีกสีหนึ่งงงไหมเขาพูดจะดูงงๆนะฮะแต่การกระทำไม่งงหรอกเชื่อผม เชื่อผมการกระทำไม่งงขนาดนั้นโอเค อุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่เราจะไปนะครับลองมีขอบแบบฟูๆนิดนึงฟูๆแบบเทพๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ เนี่ยโอเค fireball เยอะๆขอ fireball แบบเยอะๆเบิ่มๆเลย ครับ โอ้สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองมึงจะโหดไปแล้วสีเหลือง เฮ้ยสีเหลืองต่อมาฝั่งนี้ครับเราต้องต่อฝั่งนี้ฮะแบบหน้าด้าน อย่าไปยุ่งกับการโจมตีของเขาสองคนนะฮะเราหน้าด้านครับเราใช้เราใช้ เราเราเน้นหน้าหนาเอาฮะอย่างนี้ครับเห็นไหมอ่ะเราก็หน้าหนาครับไปตีสีเหลืองครับนี่แหละใช้ความหน้าด้านเป็นประโยชน์ครับโอ้โหในเมื่อในเมื่อเราแบบเราเน้น skill หน้าเอาชิบหายแล้วไอสัตว์ ตายแล้วทุกคน สีเหลืองแม่งอ้อมโลกเลยวะเฮ้ยมึงอ้อมโลกไปปะเนี่ยผมว่าอ้อมโลกไปอ้อมโลกเกิน โหดูสีเหลืองกว่าจะมาได้อะไรวะเนี่ย โอเคผมว่ามันอ้อมโลกจัด อ้อมโลกจริงอันนี้ยอม โอ้ โอ้กูอ้อมโลกไปนู่นเลยเหรอพี่สีเหลืองมันอยู่ใกล้สีผมมากเลยนะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะอ้อมโลกขนาดนี้รู้ว่าอ้อมโลกแต่ไม่คิดว่าไกล ตอนนี้ผมมีโอกาสแพ้สูงมาก ไม่เป็นไร เราคุยกันได้ แล้วผมจะไปสีเหลืองไงอะเมื่อกี้มันมายังไงผมอยากผมอยากรู้แล้วเออสรุปมันมายังไงวะช่างแม่งเหอะต่อตรงนี้ไปแล้วกัน ชิวๆอะใช้ชีวิตชิวๆ ขออย่างเดียวอย่ายิง fireball ใส่กู ที่อันตรายที่สุดในเบสบอลครับ fireball ฮะ ไม่ทำกูใจผมเป็นไฟเย็นเลยผมบอกเลย fireball เนี่ย หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็น เพราะพี่ยิงมาเมื่อไหร่ เฮ้ยมันเห็นผมมันเห็นผม ผมบอกแล้ว fireball fireball พี่แกเล่นทำกูไฟเย็นเลย โอเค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 ได้อยู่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 แปลว่าโอ้เกือบตกจบแล้วจ้า เกือบตกไปจบแล้วจ้า ใจเต้นตุบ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 เลยตอนนี้ นี่มา อะไรมึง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 อืมอืมอะไรอะไรของเราล่ะโอเคไม่ต้องตายไป ถ้าเกิดเขาไม่ตายนี่คือจะเป็นที่ผมได้เปรียบนะ อืมไม่ต้องไปต่อต่อเล่นๆไปก่อนนะ อืม โยพวกว่า ไปเด ต่อเล่นแบบกูจะไปสีมึง ไม่ยุ่งกับมึงเสียเวลาหรอกไปละบาย <laughs> ผมบอกแล้วใช้วิธีกวนตีนนี่เห็นไหมแล้วมันจะโลกต่อไปเองเว้ย ยิงเปิดยิง ยิงเปิดทางหน้าครับ โอ้โหแค่เนี้ยยากเลย เก็บไม่ได้สร้างให้เรายาก แต่แต่สีสีเทานี่น่ากลัวจริง อะไรวะเนี่ยโอ้โหตายเฉย <laughs> แต่มันปั่นจริงนะเว้ยเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้น่าจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมสำหรับเบสบอลฝึกฝนใน อี พี แรกนะครับถึงว่าจะชนะสองชนะหนึ่ง <laughs> โอเคสวัสดีสวัสดีครับไปละบาย